สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลย วันนี้อยู่โซน Toyota Yaris กันนะ วันนี้จะพามาดู Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะคะ อ่า มีให้เลือกหลายรุ่นนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามา Honda City ก็มีนะพี่นะ เป็นตัว Hatchback นะ จะจอดอยู่ตรงนั้นห้าประตู คันนี้เพิ่งเข้ามาเลย สีขาวสดใสนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าชอบนะ มาจัดคันนี้ได้เลยนะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะพี่นะ ราคาสองแสนเอ้ยไม่ใช่สองแสนขออภัยค่ะ รถป้ายทะเบียน ถ้าชอบก็แคปนะคะสองสามหกเก้า Honda City Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Smart คันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้นะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ เลย ไมล์รถอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน กิโลนะคะ ไมล์รถถือว่าน้อยมาก ไฟหน้า นี่ สวยคมกริบนะคะ ดูรอบๆคัน อ่า ยางเราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ มาพร้อมกับแม็กอลอยนะคะ เป็นสี two-tone พี่ดูของแม็กได้เลย แม็กไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเนาะ อ่า เป็นแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ คันนี้เป็นของดันลอป อ่า ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ รถปีใหม่เลย ดูภายในกัน ออปชั่นมาครบจบเต็มเลยก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยขับขี่ในเมืองสะดวกสบายจะไปต่างจังหวัดก็ดี ประหยัดน้ำมันเลยนะคะ พวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen ให้เรียบร้อยนะคะ เป็นเบาะหนังเนาะ แต่เข็บขาวตัดกับดำนะคะ ตรงนี้จะเป็นประมาณนี้ ราคาดี สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะคะ ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดตลอดอายุสัญญาไม่มีเพิ่มเป็นบัลลูนนะคะ แล้วก็ตรงตรงนี้นะคะ จะเสียบใส่คาร์ซีทให้น้องได้นะ เบาะปรับได้ สี่สิบหกสิบ เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นท้ายรถนะ ตรงสวยมาก ตรงนี้จะเป็นแบบออก Kevlar นะพี่นะ เป็น Kevlar ถ้าพี่คนไหนสนใจมาจัดได้นะคะ <coughs> เมื่อกี้เราดูสีขาวแล้ว ต่อมาคันนี้ออกเทา เขาเรียกว่าสีเทานะ คันนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ มีกล้องให้รอบคันนะ ตรงนี้ จะเป็นเซ็นเซอร์จับข้างหน้าตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าสวยคมกริบเลยนะคะ โปรเจคเตอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์รถคันนี้ สองหมื่นห้าพัน กิโล ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทหนึ่งตีตัวเลขกลมๆให้ว่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะ พร้อมกับพวงมาลัย multifunction ให้เรียบร้อย หน้าจอ touch screen เป็นตัวท็อปเลยนะคะ คันนี้มีกล้องให้รอบคัน เป็น ห้า ประตูเบาะปรับ เบาะด้านหลังก็ปรับได้ สี่สิบหกสิบ บรรจุของได้เยอะเลย ตัวนี้เป็น Yaris New หนึ่งจุดสอง Sport เนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวน่าจะประมาณรองท็อปนะพี่นะ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์รถอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน กิโลนะคะ นี่จะประมาณนี้นะคะ ออปชันก็คล้ายๆกันนะคะ ถ้ามามาจัดได้เลยนะพี่นะ ถ้ามาก็ติดต่อยิ้มนะคะ ยิ้มอยู่บริษัทเพชรยนต์นะ ถ้ามาดูรถตัวจริงได้ คันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ไฟหน้านะคะ แอล อี ดี คมกริบนะคะ ยางเราเปลี่ยนให้ใหม่นะ เราไม่ใช้ยางเก่านะ เราใช้ไม่ เราไม่เหมือนที่อื่น เราไม่ใช้ยางเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนให้ลูกค้าเนาะ เราใช้ยาง Bridgestone นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Bridgestone Dunlop นะคะ มิชลินให้นะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคันนี้ ไมล์รถอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน กิโล ทุกอย่างยังเดิมโรงงานเลยพี่ อืม อ้าว รถล็อก มา ต่อมา คันนี้สีขาว Yaris หนึ่งจุดสอง Sport สีขาวราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์รถอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนะคะ นี่ สวยๆ นะคะ พวงมาลัย multifunction ให้เรียบร้อย หน้าจอ touch screen เรียบร้อยเบาะหนังนะ จะประมาณนี้นะคะกับ Toyota Yaris แล้วก็มีอีกสีหนึ่งสีเขาเรียกว่าสีเทาแลมโบเนาะ คันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ ขออภัยด้วยเพราะว่าคันนี้หนูจำราคาไม่ได้ เพราะรถค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าลูกค้าชอบคันนี้มาจัดได้เลยนะ คันนี้สีสวยมากนะ นี่ ภายในออปชั่นเขาถือว่าครบจบนะพี่นะ ประหยัดน้ำมันด้วยเอารถล็อกอีกแล้ว เพราะว่ามันเป็นประตูกุญแจ keyless เนาะ <coughs> ถ้าพี่ๆอยู่จังหวัดที่ใกล้เคียงนะคะ หรืออยู่กรุงเทพปริมณฑลมาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะ ถ้ามาให้ติดต่อเซยิ้ม ยาริสเอทีฟยิ้มก็มีขายนะคะ วีออสยิ้มก็มีขายนะ อาติกก็มี ถ้าพี่ๆชอบแบบไหนทักโทรมาได้เลย อันนี้ยิ้มรีวิวให้ดูเบื้องต้นนะคะ แต่การันตีตัวรถให้นะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ไม่มีการกลับสีกอใหม่ใดๆทั้งสิ้นเนาะ อ่า มาด้าสองเราก็มีขายนะคะ ถ้าชอบก็มาจัดได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ